มามาพี่น้องมาหาเลาะกินนำกันพี่น้องเนาะร้านน้ำพุซีคอน <laughs> น่าอยากได้กินเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวพี่น้องเนาะเป็นประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวเหนือของเฮาเนาะพี่น้องเนาะแนวกินแนวอยากแนวอยากแนวกินนี่โอ้ยหลายคักพี่น้องมีสุอย่างสุแนวอาโลดมาต่อไปเนาะตามที่ผมเลาะเบิงย่างเบิงพี่น้อง อืมย่างก้อนหน้านี้ก็ได้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวล่ำว่าต่อไปเนาะกับซี่โครงหมูทอดกับแจ่วกับน้ำอะโวคาโดไปยืนกินนั่งกินโอ้ยืนกินพี่น้อง <laughs> ยกกลางรถแถวลานจอดรถเนาะบ้านนี้เรียกน้ำย่อยเสร็จแล้วเขามาใหม่พี่น้องเนาะมาเลาะเบิงอีกโอ้ปัญหามีแนวถึกใจถึกปากถึกถึกปากแน่นอนพี่น้องมันหลายโพดเลือกบ่ถึกหันละแนวอยากน่ากินก็เลยเนาะผู้คนก็เยอะแยะมากมายพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมมานั่งเบิ่งก็มีพี่น้องเพิ่นมีดนตรีมีเพลงเพราะเพราะแบบชาวเหนือให้ได้ยินได้ฟังกันแล้วก็เพลงทั่วไปมาต่อไปเนาะกับข้าวกับน้ำมีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวพี่น้องสุดๆเลยทีเดียวครับหลายเลือกบ่ถือ <laughs> เอออยู่ไกลอยู่ไกลกับแวะเวียนกันครับมาพี่น้องหลังจากเลิกการเลิกงานเนาะอืมของกินของคบเคี้ยวของแบบมีน้ำแบบคบเคี้ยวแบบแห้งๆก็มีพี่น้องกะละมอกะละแม่จังซี่เยอะแยะเลยทีเดียวผัดทอกผัดไทยพี่น้องเนาะใส่อัวแหนมต่างๆอู้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง